ก้าวเนินเกิดเป็นคน ป่าที่ตนเมื่อตอนป่าสางเป็นแสงลิบหลีลอยอยู่ข้างล่างลอยอยู่เพียงพานหาทางสู่พัน เที่ยวเวียนเที่ยวมองหาท้องจะเกิด เอากำเนิดที่ไหน แล้วนะ อยู่ไหนกันแน่แม่ของฉันเที่ยวลอยลอยดันไม่รู้จะลงแม่ที่ใดเป็นหุ่นดาวท้องฟ้าล่าง ลองคนก่อตัวเริ่มต้น เป็นผีพุ่งตายพุ่งตามหลังคาย ถูกทางหลังคามารดาทันใดมารดาลำไหล ฝันไปทั่วแดนเล่ฝันว่าได้แหวนแสนประเสริฐงามรู้งามเลิศราคานำแสนหาไหนไม่มี ทางลงแดนราคานำแสนหาแม่ไม่มีฝันว่าได้ใส่ลงไปที่ก้อยเก็บเม็ดน้อยไม่ลอยไหน แม่งามหัวโม ยิ่งดู ยิ่ง ดี ว่าตัวของแม่นี้ คงจะมี บุญ นี่แหละพ่อนาคจา อันธรรมดาว่าปวงสัตว์ที่มาเกิดนี้ก็แสนจะเวทนาในกองทุกข์หนักรู้สึกหนักคอไหม ไม่หนักเหรอ ถ้าหนักก็เอามาฝากไว้ก่อนได้นะ เรื่องออกมานิ่งๆสะท้อนแสงกันเลย หลายเส้นจังเลยนะ กลัวจะหนักคอเด็ ถ้าหนักยังไงก็มาฝากไว้ในย่ามนะนักนะ แสนจะเวทนาในกองทุกข์ประดุจว่าคนสายจามันจุเรียนเชิดชุบน้ำมันให้ติดแล้วย่อมจะกระจัดกระจายละเอียดอ่อนเป็นประมาณยากที่บุคคลนั้นจะย่อมรู้และยังเห็น ให้ปรากฏในที่พระรัตนสูตรอันเลิศล้นนภนาคจา ยเมื่อแรกที่จะเข้าสู่ครรภ์ของมารดาจะยังเป็นแสงสีมณีนิลที่ลอยอยู่ตามหน้าผาขาดตามชาวบ้านเขาเรียกกันว่าผีพุ่งไต นี่ยายสาเหรอยายสาเหรอใช่ไหมโอ้ยังสาวยังสวยอยู่เลยเนาะ นั่งพื้นได้ไหมหน้าเอาเก้าอี้มานั่งก็ได้แม่ มานั่งก็ได้จ้ะ สงสาร ดูแลเจ้าภาพฉันหน่อยโยมฉันตามอยู่ที่นั่นแหละ ตามชาวบ้านเขาเรียกกันว่าผีพุ่งไต แต่ลองลอยตามห้วยป่าและสิ่งคอนตามบารมีผี ส่วนพระชนนีนี่กำลังหลับสนิทแล้วสุบินิมิตฝันขึ้นไปว่า ได้ใส่หัวแหวนมรกตสุดแสนงามในความฝันของแม่ ว่าได้ลูกพังแล้วก็เชยเชิญแต่พอไปลงสะดุ้งตื่นฟื้นกายแม่ก็คว้าหาแหวนวงใหม่ เมื่อแล ไม่เห็นแม่ก็ใจหายจึงนึกขึ้นได้ว่าอ๋อเอ๊ะ เราฝันไปดีว่า จะดีลายประการใดไม่ประจักษ์จึงพากันไปหาปู่ย่าตายายให้ช่วยทำนายทายทัก หน้า ปู่ย่าตายายก็ทำนายทายถูกว่าจะได้ลูกชายเข้าสู่ในครรภ์ต่อจากนั้นมารดาของเจ้านา ก็มีอาการแพ้ท้องอยากจะกินคอนเข้าไปตั้งทาง นานๆเมื่อนางเข้ามาปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา ทำให้แม่สมหวังคนนี้ ที่แรกแม่ก็ไม่รู้ตัวแล้วว่าจะมีลูก แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาประจำเดือนของแม่ไม่มาฤดูของแม่ได้ขาดไป แม่สมหวังก็จึงรู้ด้วยตนเองเลยว่ามีลูกอยู่ในท้องหนึ่งคน จะกำเนิดเกิดมาลืมตาดูโลก พอหน้ามาปฏิสนธิปั๊บ ทำให้แม่สมหวังคนนี้มีอาการเปลี่ยนไป เขาเรียกว่าอาการของคนแพ้ท้อง อยากจะกินของเปรี้ยวอยากจะเคี้ยวของหวานอยากจะทานสิ่งสารพัดต่างๆนานา อารมณ์ก็แปรปรวนหงุดหงิดงุ่นง่านงี่เง่าเอาแต่ใจ บางทีแม่เขาขยันนะแต่ก่อนแต่เวลาตั้งท้องหน้ามาก็ขี้เกียจ ไม่อยากจะทำอะไรแล้ว มันมีลูกอยู่ในท้องหนึ่งคน และคนที่ต้องรองรับอารมณ์ที่สุดนี่คือคนเป็นพ่ออารมณ์นี่แหละ เมียจะใช้อะไรก็ต้องทำ พ่อเมือง หิวมะม่วงก็ไปหามาให้ส้มโอก็ไปหามาให้ อยากจะกินอะไรไกลๆก็ไปหามาให้หมด บางทีแพ้ท้องมีนั่นน่ะเหม็นที่หน้าผัวก็มี เห็นผัวไม่ได้อะเวลาท้องเวลาไส้อยากจะด่าอยากจะว่าอยากจะโอ้โหอยากจะฆ่าจะแกงกันเลยเพราะฉะนั้น คนเป็นพ่อต้องรองรับอารมณ์แม่ได้ดีที่สุดความรักของพ่อของแม่เนี่ยไม่ยิ่งหย่อนกันเลย นะครับเขาบอกว่ารักแท้ดูตอนที่แม่แพ้ท้องเดี๋ยวจะต้องดูว่าดูยังไงถ้าแม่แพ้ท้องเนี่ย นาคอยากจะกินพ่อแม่อยากจะกินสิ่งของต่างๆนานาเนี่ย พ่ออารมณ์คนนี้ต้องไปหาให้แต่ก่อนหน้านั้นจะถามแม่สมหวังกันซะก่อน แม่เวลาแพ้ท้องนาคโฟสเนี่ยนะ แม่แพ้เยอะหรือแพ้น้อย แพ้เยอะเหรอ ดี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  ตั้งแต่ต้นเดือนเมษามาเนี่ยเพิ่งจะแพ้เยอะกว่านี้เลย ไอตอนเช้าอะไรนะ บัวลอยไข่หวาน ถุงละ10 บาท แล้วแม่แพ้ท้องอยากจะกินอะไรจ๊ะ อยากกินอะไรแม่ อยากกินผลไม้ แคนตาลูปหรือว่ากีวีหรือว่าสตรอเบอรี่ คอนัทเลย อะโวคาโด แม่อยากจะกินอะไรแต่แบบทุเรียนไหมทุเรียนเมืองนนท์นะไหม อะ มะม่วงของเปรี้ยวๆ
แม่ก็ไม่แพ้ทุเรียนซะด้วย
แล้วกินมะม่วงด้วยข้างบ้านก็มีถ้ามันไปสอยเขาก็ได้นะ ทีแรกแล้วก็ดีใจแล้วแม่แพ้เยอะสงสัยแม่จะได้กินของดีๆวันนี้แหละ พอบอกว่ามะม่วงเสร็จเลย ปีพาดมาจากลพบุรี สมณเณรมาจากเพชรบูรณ์ วันนี้ต้องพึ่งใบบุญของพ่อแล้วนะ ไม่ได้เติมน้ำเปล่านะพ่อนะเติมน้ำมันมา รถตู้2 คันมาดูว่าพ่อคนนี้จะรักแม่มากแค่ไหน ถ้าพ่ออารมณ์รักแม่ของอาตมา ถ้าไม่รักเลยก็ไม่มาเลยเดี๋ยวต้องดู เดี๋ยวดูยายสาด้วย จะรักหลานมากไหม อ๋อ อยากให้แม่ แก้แพ้ท้องไม่อยากกินสอง ชมมะพร้า มะเฟืองลูกใหญ่ มะไฟลูกงามลูกกินกับอารัง มะปรางมะยม มะม่วงมัน มะดันละมะเดือมะยงทิมเครือละแม่ก็ไม้ ประกง ละมุดสีได้ ละมุดสีดาไม่ปรารถนา จำนง ตัวลิทรงไอ้กล้วยตันนี กินสับปะรด โอ้ ย กินสับปะรด และแตงโมอยากจะกินส้มโอ นครไทยศรีอยากจะกิน ทุเรียนละเมืองนนทบุรี กินลิ้นจี่ ที่เมืองระนอง กินลังสาดอุตรดิตถ์หวานสนิทเดีย ว่าลองกองอยากจะกิน มะพร้าวเนื้อขาวผ่องอยากกินฝรั่งดอง มาลองดู นึกเปรี้ยวปากอยากกินแป้ง โอ้ ย นึกเปรี้ยวปาก อยากกินแป้งไอ้ใบแดงแดงก็ยอมหน้าด้านอยากสามีไหมเล่ามาใส่พานนึกว่าสงสาร แต่มารดา จะเรียกชื่อยายสา เรียกยายสา อยู่ในกันนายายสาของฉัน รักหลานไม่เล่าคุณยาย รักหลานไม่เล่าคุณยายของฉัน ถ้ารักนั้น ก็ลุกมาเลย ดูยายสาที่ว่าจะรักหลานเท่าไหร่ แต่อย่าให้น้อยหน้านะ คนดูเยอะ กลับแล้ว เอามาซะดีๆเงินเดือนผู้สูงอายุ เอามาแบ่งกันใช้บ้าง ยายสาเป็นคนใจดี จะให้เนรพี เท่าไหร่นะ ขอบคุณโยมยายให้มา ขอบคุณโยมยาย ที่ให้มา 200เลยนะน้องเองก็ชื่นใจ มาเลยแม่ เดินแทนยายนะสองครั้ง สาธุ ใส่นี่ก็ได้แม่จะได้นับง่ายๆ สาธุสาธุแม่นะอนุโมทนาบุญ มาแล้ว เลขารับหลาน200เลย200ขอบคุณ คุณยาย โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ขอบคุณ คุณยาย เป็นอย่างยิ่ง ให้จริงๆต้อง200ขอบใจ ไม่มากไม่น้อยมาให้200ให้ร่ำรวย ต่อไป จะเรียกคุณพ่อ ต่อไปก็จะเรียกคุณพ่อพออารมณ์นี้น้อย จะให้เท่าไรเล่า นี่พออารมณ์นะของฉันจะให้เท่าไร มาดูกันว่าจะใส่เท่าไร นะคุณโยมโอ้โหใส่หมดกระเป๋าเลย ถ้าใส่หมดกระเป๋างานสามไม่ต้องแล้วจะแหละอยู่นานนี่งานเดียวโอ้โหสาธุขอบคุณมากนะพ่อนะให้1,000เลยอนุโมทนาสาธุขอให้พ่อย้อนรอยไป100 ล้านนะพ่อนะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่สมกับขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่ ผู้นำของหมู่บ้านต้องนำร่องไว้ก่อนเลยขอบคุณมากขอบคุณมาก โยมที่นั่ง อยู่ข้างล่าง โยมที่นั่ง อยู่ข้างล่างได้ยินไหมนั้นนี่ก็แหล่แผ่ทองสงสารมารดาอย่ามัวนั่งมองพ่อแม่พี่น้องลูกมา ไว นี่ขอบคุณขนาดมาร่วมงาน แล้วก็ยังจะมาทำบุญ กับลูกเนรสาธุอนุโมทนาบุญนะแม่นะ ให้สุขกายสุขใจร่ำรวยไร้โรคโชคดี ระวังแหวนร่วงนะ ได้ตังค์แล้วจบกันเพิ่ม ได้ตังค์แล้วจบกันเพิ่มไม่ลองเยอะ คุณโยมจ้าขอบคุณ พ่อ ผู้ใหญ่อารมณ์และคุณยาย สา ที่ให้มา นี่ แพ้ท้อง ของมารดา อาการมีมา แพ้ท้องอาการของคนแพ้ท้องเขาบอกว่า ถ้านาคอยากจะรู้ที่ไปที่มาการกำเนิดของนาคเนี่ยดูตอนที่แม่แพ้ท้องแล้วอยากจะกินสิ่งของอะไร หนึ่งถ้าแม่แพ้ท้องอยากจะกินของหวานบุตรนั้นกำเนิดเกิดมาจากสวงสวรรค์เป็นเด็กที่มีบุญมาเกิดถ้าแม่แพ้ท้องอยากจะกินดินบุตรกำเนิดเกิดมาจากเมืองพรหม สิ่งเหล่านี้ถ้าโตไปแล้วจะเป็นเจ้าคนนายคน แล้วก็ประการที่สามถ้าแม่แพ้ท้องอยากจะกินส้มสุกลูกไม้อย่างคุณโยมแม่สมหวังได้บอกว่าอยากจะกินมะม่วงเปรี้ยวๆน้ำดอกไม้น้ำดอกท้อน้ำดอกหวานอะไรนั่นแหละ นะบุตรกำเนิดเกิดมาจากป่าหิมพานต์ ถ้าแม่แพ้ท้องอยากจะกินสิ่งของทั่วไปต่างๆนานาตามโต๊ะไทยที่เขาเลี้ยง โยมนั่งกินกันอยู่ก็บุตรกำเนิดเกิดมาจากเมืองมนุษย์ ถ้าแม่แพ้ท้องอยากจะกินของดิบๆก้อยจุ ลาบก้อยเนื้อสดๆบุตรกำเนิดเกิดมาจากเมืองนรกแถวบ้านเก่าเลี้ยวมีไหมล่ะใครแพ้ท้องอยากกินเนื้อสดๆมีไหมโยม มีไหมระวังนะลูกมาจากข้างล่างเมืองอบาย แล้วคอยดูว่า บุตรพวกนี้เวลาเกิดมานะตอนกลางคืนก็จะออกหากินก็แล้วแง้นแง้นแง้นแล้ว ลูกหลานใครเป็นบ้างก็ไม่รู้ว่านาคเป็นหรือเปล่าไม่เป็นนะ ดีแล้วนาครู้ไหมครับว่านาคอยู่ในท้องของแม่กี่เดือน รู้ไหม กี่เดือน9 เดือน คิดว่าแม่คนนี้ลำบากไหม คิดว่าพ่อคนนี้เหนื่อยไหมหาเงินงกงกงกทุกวันทุกวัน มาจุนเจือครอบครัวมาเลี้ยงดูแม่มาเลี้ยงดูเราเนี่ย พ่อคนนี้เหนื่อยครับ เหนื่อยมากๆแม่คนนี้ก็เจ็บ ตอนเวลาที่ตั้งครรภ์ เดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3เนี่ยเป็นอะไรที่ผู้หญิงคนนี้ต้องระมัดระวังเป็นที่สุด เพราะผู้หญิงจะแท้งก็แท้งตอนต้นเดือนแรกๆนี่แหละ ประคบประคอง ท้องไม่ให้โดนไม่ให้กระทบไม่ให้กระทั่งกลัวว่าลูกอยู่ในท้องจะเป็นอันตราย แต่เวลาที่พ่อแม่ดีใจนะว่าลูกมีลูกชายเนี่ย ตั้งความหวังไว้ตั้งแต่หน้าเกิดแล้ว ตั้งไว้20 กว่าปีเนี่ย จะได้จัดงานวันนี้สักทีเนี่ย จะได้เกาะชายผ้าเหลืองของลูก จะได้เห็นลูกเนี่ยเข้ามาบวชในศาสนาพุทธ จูงมือพ่อจูงมือแม่เข้าเป็นญาติกับศาสนา นาคครับ นาคบอกว่านาคอยู่ในท้องของแม่9 เดือน นาควางหมอนไว้ข้างหน้าสิครับ
นั่งคุกเข่าขึ้นครับนั่ง โยมพ่อแกะบาตรหน่อยเด้ เอาสายบาตรคล้องคอให้กับลูกชายหน่อย แกะง่ายไหม ไปแล้วแล้วมั้ง เดี๋ยวจะให้นาคลองทดสอบความลำบากของคนเป็นพ่อเป็นแม่ดูสักนิดหนึ่ง นะครับจริงๆอากาศก็ร้อนนะเป็นห่วงนาคก็เป็นห่วง แต่อยากให้นาค ได้ระลึกนึกถึงบุญคุณของพ่อบุญคุณของแม่สักนิด อ่ะพ่อกับแม่ประคองช่วยกันประคองจะได้ภาพสวยๆเนาะแม่เนาะอ่ะ คอมันสายสร้อยเลยนาคไม่ต้องสะพายไม่ต้องสะพายไปคล้องมาข้างหน้าเลย นั่นแหละ นั่นแหละ เสร็จแล้วนั่ง เทพบุตร ครับผม ไหวไหมนาคเนี่ยโอ้เป็นห่วงจังเลย สมณเณรจะเปรียบบาตรเหมือนท้องของแม่ สายบาตรเปรียบเสมือนหยาดเหงื่อแรงกายของพ่อ พ่อกับแม่ทนเลี้ยงเรามา ประคบประคองประคบประหงม หน้าท้อง ของแม่เป็นอย่างดี ไม่ให้กระทบกระแทกสิ่งของอะไรที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของลูก จะให้นาคนั่งอย่างนี้สัก9 นาทีไหวไหมครับ ไหวนะหนักเท่าไหร่เนี่ย80แบ่งมาให้เนรบ้างเลย นี่ก็21แล้วไม่เหมือน21เลยนะ ประทหารมาเขาไม่เอารอดอ่ะ ส่งไป เดี๋ยวจะกล่าวลำดับเดือนให้นาคได้ฟังนะครับตอนที่นาคได้อยู่ในท้องของแม่สมหวังว่าแม่คนนี้ทนทุกข์ทรมานเพียงใด
ได้4 เดือนน่าจะเคลื่อนพ่อคน ผ่อนได้4 เดือนเดือนวันนานแม่คอยนับวัน ไม่เคยจะเว้นเกิดมาเป็นวัน เกิดมาเป็นวัน รักกันแต่เวรลำบากยากเย็นทุกทั่วงยัง วันเดือนที่ห้า เอามาใหม่ๆละดูของแม่ใหญ่ ไอ้เห็นไฟทางจะพอ เมื่อไหลทานไป ไม่ตาไม่รู้จักน้ำผักอายแต่ คอยเตือน เดือนที่หก โอ้ ขอได้ เดือนที่หกก็เอกทารก เลิกเพื่อนไว้ ทั้งดินทั้งดันเน็ทุกวันไม่ไหว แม่ไม่สบายท้องไส้ระบมแม่ลำบากไม่บนละแม่ก็ทนลำบากจะตกจะทุกข์เลยยากลำบากต่างซ้อนหน้าฟัง ไว้หน่อยอย่าปล่อยให้ลอยตามลม ฟังคำผมเนี่ยจะพันนา7 เดือนมาผ่านอาการที่คนเด็กเล็กดิ้นรนเนี่ยจนเนื้อพรานกำเป็นลมแม่ ลมกลางวิงเวียนเออนา ถ้าอยากจะจำเนี่ยแม่รักษาท้องแล้วแม่ก็คอยท่องกันหัวบทให้คัน ของแม่จะทำจะเดินก็ด้วย ดึง ดึงบุกดึง เนี่ยจะเดินก็ดู อยู่เป็นประจำไม่หายทำนี่ว่าหกลดลงเนี่ยพอ8-9 เดือนนี่ก็จะเตือนพ่อคุณคุณแม่ว่าบุญชุลมุน ใจต่อเก็บอยู่เก็บยายดึง ดึง ดึงบุกดึง บุกดึง เนี่ยเก็บอยู่เก็บยา มาโอซื้อเหล้าใส่โลยมันดองสุลาอย่าเลือดปากแลยาแก้ใส่บาดยาลมยานั้น คอยหา อย่างเกี่ยวยาคำเก็บตา กับนาตาแห้งแล้วนาย บทเน่วิ่งเน่คอยนึกวันเรียว่าพันของตัวแม่จะกอดทูลหัวแม่กลัวไม่สิ้นกลัวอันตรายวอดภัยชีวิต อยู่ ยา ที่แม่ จะกินแม่ ก็หา ไม่มี เหลือ โอ้ย
อยากจะถามแม่สมหวังสักนิดหนึ่งนะครับว่า เวลาตอนที่แม่ใกล้จะคลอดนาคได้9 เดือนเนี่ยลูกถีบท้องแรงไหมแม่ ถีบแรงไหม โอ้ถีบแรงแม่คนนี้เจ็บไหมเจ็บแล้วเวลาจะคลอดนาคคนนี้ คลอดง่ายหรือคลอดยากล่ะแม่ ผ่าคลอด โรงพยาบาลเอกชนหรือรัฐบาลน่ะ เอกชนด้วย ฮะ รัฐบาลหรือเอกชนเราได้แน่นะ จะได้เรียกถูก ไม่ใช่อะไรเราต้องถามแม่เล่นๆแย่แม่เฉยๆว่าแม่คลอดเอกชนหรือว่ารัฐบาลถ้าว่ารัฐบาลมันจะถูกหน่อยถ้าเอกชนก็จะแพงหน่อย แต่ตรงนั้นเราไม่มองแล้วว่าแม่คลอดง่ายหรือคลอดยากอะเรามองวันนี้ดีกว่า ว่าแม่อยากจะฟังคลอดง่ายหรือคลอดยาก จะให้เน้นคลอดง่ายหรือคลอดยากแม่ นะ ตัดสินใจเลย ฮะแล้วแต่เณร ถ้าแล้วแต่เณรมันจะหมดกระเป๋านะแม่นะ แต่มาทางเราถ้าเลยถ้าแล้วแต่เราเราก็จัดเต็มที่เลยแล้วนะ